สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ นี่เป็นขั้นตอนในการเปิดบัญชีเพิ่มเติมจากทาง Broker XM ค่ะ เพื่อให้บัญชีของทุกท่านได้รับสิทธิประโยชน์ที่มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นการคืน rebate ของพรีเมียม กลุ่ม support เฉพาะ หรือเครื่องมือ Indicator อี เอ ให้ทุกท่านได้ใช้ แถมที่สำคัญไม่ต้องสมัครใหม่นะคะ เพียงมีบัญชีอยู่แล้วแค่เปิดบัญชีเทรดเพิ่ม พอร์ตเทรดใหม่นี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนล็อกอินเข้าไปหน้าบัญชี เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ของทุกท่านค่ะ จากนั้นเลื่อนมาทางขวาสุด แล้วกดเปิดบัญชีเพิ่มเติม เลือก MetaTrader ที่ทุกคนต้องการ เลือกประเภทบัญชี Leverage สกุลเงิน แล้วก็ชื่อบัญชี แต่ขั้นตอนสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกท่านดำเนินการกดป้อนที่นี่ แล้วจะขึ้นรหัสพันธมิตรให้ทุกท่านได้กรอกค่ะ ให้ทุกท่านกรอกคำว่า refund ตัวใหญ่ทั้งหมดนะคะ เรียบร้อยแล้วกดเช็คถูกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้บัญชีที่ได้สิทธิประโยชน์ตามที่เรากล่าวข้างต้นมาค่ะ และย่าแนะนำว่าหลังจากนี้ทุกท่านที่ทำการเทรดโดยใช้บัญชีใหม่ และทุกการเปิดบัญชีเพิ่มเติม อย่าลืมกรอกโค้ด refund จะได้รับสิทธิพิเศษที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือทริป
Wow.
Exclusive ของทาง Broker XM และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Support เฉพาะของทาง Broker XM สามารถแอด Line Official ได้ที่ แอท refundth และกดเข้าร่วมกลุ่มมาได้เลยค่ะ
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของ Refund หากเทรดเดอร์ท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนรับ rebate ค่า spread คืนจากโบรกเกอร์ที่ทุกท่านเทรดอยู่ หรือรับของพรีเมียมจากทางเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ at refundth มีแอดด้วยนะคะ หรือสามารถสแกนตรงนี้ได้เลย ทุกขั้นตอนในการลงทะเบียนจากทางเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ